คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแมปที่มีชื่อว่าอะไรนะ Spray Paint <laughs> ลืมทุกรอบเลย ก็วันนี้ก็จะกลับมาสุ่มวาดคนในเซิร์ฟอีกแล้ว ทุกคนขอกันมาเยอะมาก ก็เลยต้องกลับมาทำนะคะ เป็น part ที่ 3 แล้วนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า วันนี้เราจะวาดใครกันบ้าง ขออธิบายก่อนนะคะว่าเราไม่ได้ อัดหน้าจอในเขาเรียกอะไรนะ ในรหัสที่เราเล่น เรามีตัวช่วยค่ะทุกคนก็คือเราเอารหัสแฟนของตัวเองเนี่ยแหละมาถ่ายหน้าจอนะคะ เพราะว่าเวลาเราวาดเนี่ยเราต้องวาดใน iPad นะคะ ซึ่งมันจะลำบากมากถ้าเราถ่ายใน iPad เพราะว่าความจำมันเต็มนั่นเองเหมือนที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็เลยต้องใช้ตัวละครอีกตัวหนึ่งมายืนส่องนะคะ แล้วก็ให้ตัวนี้นะคะที่เป็นคนวาดก็คือใน iPad ของเรามาวาดนั่นเองก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าจะต้องบังคับ2ตัวในการเดิน ก็คือจะต้องพากันเดินไปทั้งครูทำไงวะเนี่ยโอ้ลำบากจังเดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะให้ ตากล้องคนนี้ไปหาก็คือตัวเราเอง สวัสดีเราตากล้องเอง ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะลองไปหาคนในเซิร์ฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองขอเขาดู จะลองขอเขาดูนะคะ ว่าเราสามารถวาดเขาได้หรือไม่ขอเดินหาสักครู่นะคะ เราจะใช้ตากล้องคนนี้ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ <laughs> จะตากล้องทำไมวะเอาเป็นคนนี้ได้ไหมเนี่ยอุ้ยคนนี้น่ารักมีเสื้อเป็น My Little Pony ตรงนี้ด้วยนะคะ เหมือนใส่กระเป๋า My Little Pony ด้วย โอเคเหมือนอยู่หรือเปล่าเนี่ยทักไปพิมพ์ไปเขาจะอ่านกลับมาไหมไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่า เอาเป็นตรงไหนดีล่ะคะเนี่ยตรงนี้อ้าวมีสาวๆเต็มไปหมดเลยเอาเป็นคนนี้ด้วยคนนี้น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะลองถามเขาดูก่อนนะคะเหมือนไม่อยู่แฮะเอาเป็นคนไหนดีล่ะเนี่ยเหมือนไม่อยู่อ่ะแพนด้าได้ไหมไม่อยู่อ่ะคนเนี้ยเอาเป็นใครดีล่ะเนี่ยตรงนี้เขาก็เหมือนจะยุ่งๆกันอยู่นะคะ เราต้องการคนที่ว่างยืนนิ่งๆให้เราแป๊บหนึ่งคนนี้ไหมฮัลโหลทำไมทุกคนยืนนิ่งกันหมดเลยอะเน็ตฉันกากหรือเปล่าไปไหนอ่ะคนนี้เหมือนเขาก็วาดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนนี้ก็ได้อ่ะรีบถามเลยนะคะ ก่อนที่เขาจะไปปุ๊บ เหมือนจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วเนี่ยเอาโอเคคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปหาเขาก่อนมาแล้วมาแล้วนู่นวิ่งไปนู่น วิ่งมาแล้วมาแล้วโอเคมานี่มาตามมานี่ตามมานี่ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้จ้าใช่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 เอาเป็นกำแพงนี้แล้วกันค่ะเราจะให้ตัวละครอันนี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาอุ้ยลำบากมากแก เอาตัวใน iPad นะคะมาวาดโอเคมาทำเลยดีกว่าเดี๋ยวดูเขาก่อนนะคือเราไม่แน่ใจว่าตัวละครเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไงฉะนั้นเราจะวาดเลยละกันนะแล้วก็เหมือนมันจะอัปเดตใหม่ด้วย layer ก็จะดูแบบว่าไอ้นี่ขึ้นหน่อยใช้ง่ายขึ้น อะ เฮ้ย ทุกคนเขาหลุดไปแล้วอะยังวาดไม่เสร็จเลยโธ่หลุดไปซะแล้วแย่จัง เอาเป็นว่าเรายังจำรายละเอียดได้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดต่อให้เสร็จแล้วกันนะคะ เฮ้ยเขาหลุดไปแล้วอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะวาดต่อให้เสร็จค่ะ โอ้โหเลยไม่ได้ยังไม่ได้แอดยังไม่ได้ดูชื่อเลย โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็เดี๋ยวชุดเป็นสีอะไรนะ สีดำยังไม่ได้แอดเลยอ่ะโปรดอย่าบังได้โปรดอย่าบัง ถือว่าขอร้อง มีคนทำรายงานสินฉัน แต่ทำอะไรไม่ได้หรอกจริงๆ เพราะฉันเติม เดี๋ยวทำไมเขียนไม่ติดวะ ฉันเติมยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ พลังแห่งการเติม ไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งนั้น แค่ระบายสี ทับลงไป สุดยอด แค่นี้ก็ไม่มีใครทับแล้ว very very easily อ้าว ทับหรอ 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 ฉันมี layer เยอะกว่านี้นะ จะบอกให้ ยังยังยังอ๋อเขาจะวาดหัวใจให้ น่ารัก น่ารัก ขอบคุณนะ <laughs> วาดนอกเฟรมไม่ได้หรอ เอ๊ะ มีคนโหวต อันนี้อะไรนะ แบนแบนคืออะไรนี่ มันจะมีแบบ มันเคยมีนะเว้ยทุกคนที่แบบ เป็นจะพวกที่แบบเราวาดรูปอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเขาใช่ไหม แล้วเขาก็มาแบน แกแบบนี้มันแบบ มันน่าเกลียดมากแก แกมันแย่มากฉันขอให้ฉันไม่เจอแล้วกันนะ โปรดให้ฉันได้ทำงานอย่างมีความสุขเถอะนะ มีคนพังอีกแล้ว มีคนพังงานอีกแล้ว เฮ้ย นี่ฉันจะไม่ ฉันอุตส่าห์แบบ โชคดีไม่เจอมาตั้งหลายคลิปแล้วนะ แล้วมาเจอคลิปนี้ได้ยังไง เกียมพังงานฉันแล้ว ยังวาดไม่เสร็จเลย เจ้าของรูปภาพก็หายไปไหนไม่รู้ เหมือนมีรูปเฟดดี้อยู่ตรงเสื้อด้วยนะ แต่เราจำไม่ได้ว่ารายละเอียดของเฟดดี้มันหน้าตาเป็นยังไงดิ อ้าว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มันเริ่มพังงานฉันแล้ว เอา มันเริ่มแล้วนะ แต่ฉันก็ไม่เท่าไหร่นะ ฉันมี layer เนี้ยอะ ลบ ลบ ลบแบบมีความสุข layer พวกแกมันน้อยไปอะนะ <laughs> ถ้าแกจะทำงานฉันแกต้องเติมนะ ฉันบอกให้ ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งรูปวันนี้แต่เจ้าของรูปหายไปไหนไม่รู้เป็นไงบ้างครับตากล้องลำบากไหมครับ ผมลำบากมากเลยครับเหงาแหละใช่ฉันเหงามาก เอาเป็นว่ารูปนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ ไอ้เต้าไอแพดอยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปถามเพิ่มเติมนะคะเสร็จแล้วหนึ่งรูปโอเคเซิร์ฟนี่คนเยอะมากแล้วคนไปไหนกันหมดเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินหากันก่อนดีกว่านะคะ เอาเป็นตรงไหนดีละนี่คนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นให้โหวตออกอีกแล้วเฮ้ยไม่เขียนเหตุผลมาแล้วจะรู้ได้ยังไงแล้วเอาเป็นว่าเราจะยังไม่เตะเขาออกนะเผื่อเขาแบบเป็นคนวาดรูปสวยๆอยากมาวาดรูปเราไปวาดใครต่อดีคะรู้สึกอยากวาดผู้หญิงอะอยากวาดตัวละครผู้หญิงมากมีผู้หญิงในเซิร์ฟบ้างไหมเนี่ยมีแต่ผู้ชายเฮ้ยนู่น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 ผู้สาวตรงนู้นสวยมากน่ารักด้วยเร็ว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 ตามเขาไปก่อนค่ะเราตื้อเขาก่อนถามอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่นี่ถามก่อนไอ้ถามเลยตอบเลยเอาเลยอุ๊ยครับแครอทด้วยน่ารักมากโอเคให้เขาตามมาแต่เหมือนเขาเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่าผู้สาวตามพ่อมาได้บ่คุณผู้หญิงครับคุณช่วยตามผมมาได้ไหมครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ วาดตรงนี้ได้ปะวะทุกคน ยังวาดได้อยู่นะงั้นเอาเป็นตรงนี้ก็ได้ค่ะเสากำแพงเล็กๆตรงนี้ไป หาอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นเจอแล้วเจอแล้วหาวิ่งมาแล้ว iPad น้อยของฉันเอาเป็นว่าวาดตรงนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรได้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวขอดูหน้าตรงหน้าตาเขาหน่อยซิว่า หน้าเขาเป็นจังใดนะ ก็เป็นสีขาวขาวหมดเลยฉะนั้นใช้พื้นหลังเป็นสีขาวไม่น่า work นะเดี๋ยวเราให้อันนี้ตรงนี้ก่อน อย่าบังได้ไหมเล่าจะมาบังทำไมวะเฮ้ยไม่เข้าใจอย่าบังจะว่า โอ้ให้ตายสิแกต้องการอะไรวะแกจะมาบังฉันทำไมเนี่ยโอ้ เนาะ โอ้ยอย่าบังเอ้ยฉันจะไม่ตอบแกถ้าแกบังฉันอยู่แบบนี้ไอ้บ้าแล้วเธอจะวาดรูปเขาได้ยังไงเนี่ยโอ้ยจะบังทำไมวะเฮ้ยไม่เจอป่วนภาพก็เจอบังแล้วอะตอนเนี้ย จะฉีดสเปรย์สีชมพูมาใส่ทำไม โอ้ยบังใหญ่แล้วโอ้ยเหนื่อยใจสู้ชีวิตแต่ชีวิตดันสู้กลับ พี่สาวบังผมอ่ะผมมองไม่เห็นนะครับปึ๊บใส่แว่นเนี่ยไปยืนข้างหน้าให้หน่อยได้ไหม ใช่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 แบบนี้ก็ได้อยู่น่ารัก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 ค่ะก็คืออาจจะบังไปบ้างนะคะเดี๋ยวเราขอขยับเจ้าตัวนี้ก่อนโอเคอาจจะบังนิดหน่อยแต่ว่าพอได้อยู่เนาะ น่ารักน่ารักยืนให้ความร่วมมือด้วยอ้อยไอแมวแกจะมาบังกล้องทำไม เอ้ยโดนบังอีกแล้ว อย่าบัง ขอร้อง ทุกคนคือหน้าจอตอนนี้แบบใน iPad คือแบบสู้ชีวิตมาก เดี๋ยวถ่ายไปให้ดู โอ้ บังกันเข้าไป บังกันเข้าไป มันต้องการอะไรวะเฮ้ย มันจะมาบังให้มันได้อะไรขึ้นมาวะ เอ้ยแต่เราก็ยังสามารถดูในจอถ่ายอันนี้ได้อยู่นะ โอ้โห ตอนนี้กล้องกระโดดบังไปแล้วค่ะ ต้องขยับเข้ามาใกล้ๆอีก อ่ะ เอาเข้าไป อ่ะ ถ่ายแบบไกลๆก็ได้อ่ะ ดี let's go โอ้โห อย่าบังฉันเลย ฉันขอร้อง โอ้ ตอนนี้มีคนมาวีนให้เราแล้วนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะ มีคนแอดมาด้วย อุ๊ย กดผิด อุ๊ย ไม่ได้จะไม่รับแอดนะ จะไปกดแอดใส่ตัวกดผิด ขอโทษ เมื่อกี้ใครแอดมา กดผิด อย่า มันบัง แชทมันบัง ทุกคน มองไม่เห็นเว้ย แป๊บนึงนะ ขออนุญาตเปลี่ยนกล้อง ตรงนี้อาจจะดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เหมือนเราจะลืมเขียนชื่อเขาแล้วเนี่ย คือคนเยอะเกินจนมันบังแล้วแบบแม่งมองไม่เห็น เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราให้กล้องดูก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วทุกคน ว่าใครต่อดีวะ คนเยอะเกินเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอตัวละครวิ่งออกมาก่อน คือไม่ไหวแล้ว ขอวิ่งออกมาก่อน โอ้ my god วาดใครต่อดีคะ เดี๋ยวนะ เอาเป็นว่าถ้าเราตัวนี้วิ่งไปที่ไหนนะ ถ้ามีคนตามตัวนี้มา เดี๋ยวเราจะวาดคนนั้นเลยเว้ย เพราะคนวาดอยู่นี่คนวาดอยู่ตรงนี้แกใครมันจะตามมาวะ แป๊บนึงอะไรเนี่ย โอ้เอาเป็นคำถามดีกว่าโอเคเราจะตั้งคำถามว่าอะไรดีคะทุกคนเอาเป็นว่าเอาเป็นอะไรดีนะเอาเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษดีกว่าค่ะเอาเป็นคำว่าอะไรดีเก้าอี้ <laughs> ภาษาอังกฤษ โคตรง่ายโคตรง่ายอ้าวใครเป็นคนแรกใครเป็นคนแรกอ้าว มีมาแล้ว โอเคเต้าแมวตอบก่อนนะคะเดี๋ยวเราวาดแมว ไปวาดแมวกันดีกว่า เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปแล้วกล้องแพลนไปตรงนู้นสิเอามาเป็นวาดตรงนี้แล้วกันค่ะ ตามกันมาเต็มเลย หนูลูก มาวาดเต้าแมวไม่ หนูลูกไม่ใช่กำแพงตรงนั้นลูกหนูลูกไม่ใช่กำแพงตรงนั้น เราบอกว่าให้เขาไปยืนข้างกำแพงนะแต่ว่า ก็มายืนตรงนี้โอเคตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวนะ ตอนนี้โดนบดบังโดย ผู้คนมากมายแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาเป็นวาดตรงนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวก็คุณตากล้องอยู่ตรงนี้ ดูโอเค iPad ฉันมา ปึ๊บ โอเค เริ่มค่ะเริ่ม เสร็จแล้วรูปสุดท้ายเป็น <laughs> แมว แมว เป็นแมวเดี๋ยวเราthank you เขาก่อน thank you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  ก่อนเรียบร้อยนะคะเสร็จไปแล้วนะคะกับรูปสุดท้ายของวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินมาตรงนี้ก่อน ให้เห็นหน้า เหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวเราขอพาไปทัวร์รูปทั้งหมดก่อนนะคะ อาจจะต้องทิ้งน้อง iPad ไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ ไม่ต้อง ไปไว้ตรงนี้อ่ะหน้ามุดกำแพงไปเลยนะมึงอ่ะแล้วก็โอเคนี่ก็เป็นรูปสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพาไปดูรูปแรกกับรูปที่2ก่อน อันนี้ก็เป็นรูปที่2นะคะ อาจจะโดนใครมาปาดๆไม่เป็นไรยังมองออกอยู่นะคะ แล้วก็รูปแรกอยู่ไหนนะ เดี๋ยวขอไปเดินหาก่อน ตรงนี้หรอ นี่ไงรูปแรก นี่ก็เป็นรูปแรกนะคะ ก็จบกันแป๊บหนึ่งนะ ฉันต้องเอาตัวฉันมาปิดดิแป๊บหนึ่งไปหา ไอ้เต้าตากล้องอยู่ไหน ไอ้เต้าตากล้องอยู่นู่น วิ่งไปแล้ว คนวิ่งตามมาเต็มเลย ไอ้เต้าตากล้องวันนี้มาปึ๊บ อยู่ตรงหน้าตากล้องก่อนนะคะ แล้วก็ รับ เปลี่ยนเป็นมุมนี้เชิฟก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน part หน้ามั้ง <laughs> บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิป part นี้เป็น part ที่เหนื่อยมากยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เย้